สื่อของมาเลเซียค่ะได้มีการติดตามความคืบหน้ากรณีนักร้องดังของมาเลเซียยังคงให้การปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดค่ะเจ้าหน้าที่เองก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจะสรุปสำนวนได้ทันทีหลังจากที่มีการตรวจสอบของกลางแล้วเสร็จภายในสามเดือนค่ะ จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเข้าจับกุมตัวของนักร้องสาวชาวมาเลเซียที่เดินทางข้ามแดนนะคะมายังจังหวัดนราธิวาสพบว่ามียาบ้าอยู่ หกพันหกสิบ เม็ดด้วยกันจึงได้มีการนำตัวเข้าคุมขังอย่างเรือนจำจังหวัดนราธิวาสความคืบหน้าในวันนี้ค่ะที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกนะคะโดยนายอำเภอสุไหงโกลกพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเขตสองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกันให้รายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวกับสื่อมวลชนจากประเทศมาเลเซียที่มาติดตามความคืบหน้าในคดีดังกล่าวโดยได้ตั้งข้อสังเกตถึงกระบวนการในการดำเนินคดียาเสพติดในประเทศไทยทั้งนี้ค่ะตำรวจก็ได้มีการดำเนินการเรื่องของการสอบสวนสอบปากคำต่อหน้าทนายความและก็ล่ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการคอยผลการตรวจพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนส่งอัยการซึ่งระยะเวลาในการส่งสำนวนนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลการตรวจสอบยาเสพติดแล้วก็ผลการตรวจลายนิ้วมือโดยที่ผ่านมาผู้ต้องขังก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่และพบว่าสองคนในกลุ่มนะคะที่เดินทางมากับนักร้องสาวคนดังของมาเลเซียเดินทางเข้ามาประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากว่าไม่มีตราประทับบนหนังสือเดินทางของทั้งสองประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงต่างประเทศนะครับก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมที่เรือนจำนะครับเพื่อที่จะเน้นย้ำเรื่องของมาตรการนะครับมาตรฐานการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทุกศาสนาอย่างถูกต้องเสมอภาคเท่าเทียมโดยดำเนินการของกรมราชทัณฑ์นะครับให้มีการวางกฎหมายกฎระเบียบทั้งด้านเรื่องของการบริหารนะครับการบริการและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังชาวต่างชาติรวมถึงการนับถือศาสนาที่หลากหลายให้สอดคล้องกับมาตรฐานงานราชทัณฑ์ระดับสากลและข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังขององค์การสหประชาชาติเพื่อที่จะนำไปสู่นะครับเรื่องของการเป็นองค์กรชั้นนำแห่งเอเชียในการควบคุมแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังนั่นเองครับอย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ก็มีหลายข้อหาความผิดนะครับ จะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติด แล้วก็อันที่สามคือความผิดเกี่ยวกับเรื่องของ การเข้าเมืองโดยไม่ผ่านพิธีการนะครับ ก็ในส่วนของ ตัวยาเสพติดเนี่ยทางผู้ก็ผู้ต้องหาเนี่ยยังให้การปฏิเสธอยู่ครับ ส่วนในข้อหาของการเสพสารเสพติดเนี่ย ทางผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ยก็ให้การรับสารภาพ ส่วนสองคนที่ มีความผิดเกี่ยวกับการเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็ให้การรับสารภาพในในส่วนของ ข้อหาการเข้าเมืองครับในกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับ ก็การดำเนินการของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดำเนินการเหมือนกันหมดคือเสมอภาคทั้ง คนไทยและคนต่างชาติครับ โดยใช้วิธีการใช้กฎหมาย ข้อหาอะไรเหมือนกันหมดนะครับ การพิจารณาในชั้นสอบสวน ชั้นพนักงานอัยการเนี่ยก็กฎหมายอันเดียวกันครับ ก็ขอให้ ทุกท่านก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราได้ใช้มาตรฐานเดียวกันครับ